ทุกคนตอนนี้นะคะ เป็นเวลานะคะเกือบ2 ทุ่มแล้วนะคะ นี่จะบอกว่าคุณพ่อนะคะก็ยังไม่เลิกงานนะคะ ที่ทำห้องให้กับลูกชายนะคะ อาศัยช่วงฝนตกนะคะมาทำห้องให้ลูกชาย ความคืบหน้านะคะมันก็ได้ประมาณนี้แล้วค่ะทุกคนถ้าใครติดตามมานะคะตอนแรกๆนะคะตอนเริ่มต้นนะคะก็จะรู้ว่ามันยังไม่ใช่แบบนี้นะคะแต่ตอนนี้คือมันเปลี่ยนไปแล้วค่ะทุกคนนะคะก็คือใส่ แผ่นฝ้านะคะตรงนี้ข้างบนด้านข้างนะคะ ใกล้จะเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เร่งมือค่ะทุกคนเพราะว่า ลูกสงสารลูกเนาะ ดึกดื่นแค่ไหนพ่อก็ ยังต้องทำอยู่นะคะ เพราะว่าเขามาอยู่บ้านหลายวันแล้วใช่ไหมเขายังไม่มีห้องส่วนตัวนะพ่อเนาะ ก็เลยต้องเร่งมือหน่อยค่ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้น่าจะ แบ่งเวลามาโป๊ค่ะทุกคน มันจะมีโป๊ตามรอยตรงนี้นะคะตามขอบ เห็นไหมคะ ที่มันเป็นร่องอะทุกคนที่มันไม่สวยอะค่ะ ตามตะเข็บพวกนี้ค่ะคุณพ่อต้องมาโป๊เสร็จนะคะแล้วก็ค่อยทาสี น้องเมตตานะคะก็มาให้กำลังใจอยู่นี่ <coughs> นี่ กินทั้งวันนะคะดูตัวอ้วนขึ้นทุกคนเห็นไหม เริ่มจะเหมือนพ่อน้องเมตตานี่เขาเริ่มจะเหมือนพี่น้องเขาที่อยู่ที่สวนแล้วพ่อ รูปร่างอ่ะดูทุกคน จำรู้จักชื่อตัวเองด้วยมาเลยมาลูกมา วันนี้เติมอาหารให้เขากี่รอบแล้วพ่อ
สองแล้วครับ สองสามรอบแล้ว เด็กอยู่ได้
ใช่ดูอ้วนมากทุกคนคุณแม่อุ้มนะจะอุ้มอาบน้ำนะคะยังอุ้มไม่ไหวเลยทุกคน แต่ว่าข้างนอกมืดหน่อยนะเพราะว่าช่วงนี้หน้าฝนใช่ไหมคะแมลงมันเยอะคุณแม่เลยไล่ปิดไฟ เกือบหมดทั้งบ้านเปิดแค่หน้าบ้านนะคะให้แมงมันไปหน้าบ้านเนาะในบ้านมันคือไม่ให้มันเข้าค่ะทุกคน เลยปิดไฟมืดตื้อ ช่วงนี้ฝนตกแมงเม่าแมงอะไรไม่รู้เยอะแยะเต็มไปหมดเลยเข้าบ้าน เมื่อเช้าคุณแม่มานะคะก็ ไปกวาดในบ้านโอ้โหทุกคนมีแต่ปีกแมงเม่าเต็มเลยกว่าจะกวาดหมดนะคะแบบใช้เวลานานมาก นี่น้องหมา ขาวมุทิตากับอัตตานะคะก็จีบกันอยู่ข้างนอกตอนนี้ พ่อเขาจีบกันแล้วเด้อ มุทิตายังไม่ได้ทำหมันนะทุกคน แล้วตาก็คอเคลียร์อยู่ตรงเนี้ย พ่ออยากได้หลานไหม
ไม่เอา
ทำไมอ่ะ
เหนื่อยแล้ว
พ่อมาดูดิเขาจีบกันอ่ะพ่อเขามาซุมมืดอ่ะพ่อแล้วมาจีบกันหอมแก้มกันเนี่ยพ่อ ท่านผู้ชมอยากเลี้ยงหลานไหมเนี่ย
อย่างเดียว
เดี๋ยวหา
ได้เวลาทำหมันแล้วนะ
ต้องรีบพาไปทำหมันแล้วแหละพ่อ ดูสิ
ไม่ไหวหรอก
ถ้าไม่รีบทำนะไม่น่าจะรอดนะพ่อดูสภาพแล้ว
3-4 ตัวต้องทำหมันหมดเลย
ทุกคนดูดิ
5 ตัวโอ้โห
เขาออกมาแล้วมาแอบจีบกันตรงเนี้ยเขากลัวคุณพ่อดุเขาอะ พ่อ มาดู
ลูกเอ้ย ไม่เอาเด้อ
เนี่ยทุกคน
พ่อไม่เอา
แดงน้ำเขาเรียกว่าอะไรนะสีน้ำตาลเหรอก็ไม่ใช่เนาะเขาเรียกว่าสีแดงนะพ่อเนาะอัตราสีแดงไหม
ทองแดง
แบบทองแดงกับสีขาวผสมกันมันน่าจะน่ารักนะทุกคน
ว้า
ทุกคนอยากเลี้ยงหลานไหม
ว้า
ไม่เอาหรอกนะทุกคนเนาะพูดเล่นนะคะแค่นี้ก็โอ้โห ให้เวลาเขายังไม่เต็มที่เลยทุกคน เนี่ยเราต้องจับไปทำหมันก่อน 2-3 วันนี่แหละทุกคน แต่น้องหมาสีขาวนี่ยังเด็กอยู่นะคะ น่าจะประมาณยังไม่ถึงปี มาจีบกันโอ้ยเหมือนคนเลยทุกคนซุมมืดอะ อัตตานะคะเอ้ยไม่ตา <laughs> อุ้ย เดี๋ยวพื้นตรงนี้นะคะจะต้อง เดี๋ยวทำความสะอาดเสร็จแล้วนะคะจะต้องมาเขาเรียกว่าอะไรไม่รู้ เอาอะไรปูนผสมกาวนะคะมา ทำนะคะตรงนี้ให้มันกลายเป็นคล้ายๆห้องลูกสาวอะค่ะทุกคน วัสดุอันนี้ก็ ใหม่ผสมเก่านะคะอันนี้ก็คือเป็นวัสดุนะคะที่อันเดิมที่เรามีอยู่แล้วนะคะ เราก็เอามาใส่ มาตัดมาแต่งแล้วก็มาใส่ ไม่น่าเชื่อนะทุกคนแต่ก่อนลูกอะ นอนกับเราอะ นอนกับพ่อแม่พอเดี๋ยวนี้มีเป็นห้องเป็นห้องแล้วพ่อ
ครับ มันโตแล้วไง
ใช่ เดี๋ยวทำตรงนี้เสร็จแป๊บหนึ่งนะคะทุกคนก็คือคุณพ่อก็จะเก็บรายละเอียดเกี่ยวกับ ตรงช่องนะคะที่มันเป็นรูเนาะ เสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวก็จะพากันไป ที่ร้านขายของนะคะไปที่รถบ้าน ตอนนี้
ทำอะไรทำรูไหน
ก็นี่ไงพ่อซ่อมรูอย่างเงี้ยฝารู
อ๋อ
แล้วก็น้องเซนน้องแฟนเขาก็นอนอยู่นี่นะคะแล้วก็เราสองคนตายายก็มาสลับนอนบ้านบ้างอะไรเงี้ยแต่ช่วงนี้บางทีต้องตื่นเช้าทำงานที่ร้านไงทุกคนก็เลยบางทีบางคืนต้องไปนอนอะไรเงี้ยพอตื่นเช้ามาจะได้ทำงานได้ แบบเขาเรียกว่าสะดวกอะไรเงี้ยเนาะ บ้านเราก็ไม่มีอะไรมากหรอกทุกคน แต่ก่อนบ้านนี้ก็มันเพิ่งมาอยู่เนาะมันก็ไม่ได้มี ทรัพย์สมบัติอะไรหรอกทุกคน มีแต่โซฟา มีแต่พรมที่ FC ซื้อให้นั่นแหละ นะคะ แล้วก็มีที่นอนเก่าๆผ้าห่มเสื้อผ้าก็ทุกคนก็เห็นเนาะแขวนเนี่ยนะใช้ซ้ำไปซ้ำมา ก็ไม่มีอะไรทุกคน แต่ขอให้มันอยู่แล้วมัน เป็นบ้านตัวเองนะ ถึงแม้เราก็ยังต้องผ่อนธนาคาร แต่ว่ามันเป็นบ้านตัวเองทุกคน นั่นแหละ ไม่ต้องไปเปียกฟงเปียกฝน ไปเที่ยวที่ไหนมาหรือไปแคมป์ที่ไหนมากลับมาก็ยังมีบ้านอยู่บ้านอาศัยทุกคนมันก็อุ่นใจ นี่ก็มืดค่ำละ มองไม่เห็นอะไรเลย นี่ถ้าไม่ปิดไฟนะโอ้โหเดี๋ยวนี้แมงมุงแมงมันแมงเม่านะคะจิ้งหลงจิ้งหรีดนะคะ มันเข้ามาในบ้านหมดอะทุกคน เพราะว่า มันอยู่ใกล้ทุ่งนาเนาะ มันอยู่ใกล้ทุ่งนาอยู่ใกล้อะไรเงี้ย ตากับสาวนะคะ วิ่งเล่นข้างนอก เดี๋ยวนี้น้องเมตตาเขาเห่าเด้อทุกคนนะพ่อเนาะ
เอาสิ
เห่าเก่งกว่าอัตราพ้นทุกข์อีกทุกคน ใครผ่านไปผ่านมานะเห่าหมดอะเดี๋ยวนี้ เห่าเสียงดังด้วย เรายังตกใจเลยเอาแรงเห่ามาจากไหนอะเห่าดังด้วยเห่าไปถึงหน้าปากซอยเลยพ่อเสียงดังอะ
ใช่ไหมลูก
ไปนู่นละแล้ววิ่งเร็วด้วยนะ
มาเลย มาพ่ออ่ะ มาเร็วลูกอ่ะ
พ่อปล่อยเขาเลยไปพ่อ
นะ
ปล่อยแล้วเขาโตแล้ว เข้าใจไหมเห็นไหมเนี่ยเขายืนมองพ่อนะ
เขาเดินได้แล้วปล่อยเขา
อันนี้เลิกงานแล้วเหรอ
เลิกงานแล้ว
ดูสภาพเหงื่อแตกเต็มเลย
หมดเวลาแล้ว
โอเค
ปิดหมดแล้วเนี่ย
ทุกคนเดี๋ยวก็มาดูเรื่อยๆนะคะ ว่าห้องนี้เสร็จแล้วจะเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวเสร็จแล้วก็ให้น้องเซนกับแฟนเขานะคะ มาจัดของเนาะเสื้อผ้าที่เขาเอามาจากเชียงใหม่ก็ยังไม่ได้ขึ้นตู้เลยทุกคนคุณแม่กับคุณพ่อก็คุยกันนะคะ ว่าสงสารเนาะเด็กวัยรุ่นอ่ะเขาก็อยากมีห้องอะไรเงี้ยก็เลยเร่งมือทำอ่ะทุกคน อย่างที่บอกก็คืออาศัยช่วงฝนตกนะคะ หลายวันเนี่ยมาทำที่นี่เพราะที่ร้านอ่ะมันทำไม่ได้เนาะเพราะว่า ฝนมันตกมันเปียกมันชื้นเดี๋ยวถ้าทำไปฝืนทำไปออกเหล็กอะไรเงี้ยไฟจะดงจะดูดอะไรเงี้ยเนาะทุกคน ก็เลยเนี่ย มาทำตรงนี้แทน
เดี๋ยวได้เจาะนี่
โอเคค่ะทุกคนไป ข้าวเย็นก็ยังไม่ได้กินเลย เดี๋ยวเราไปเจอกันที่บ้านรถบ้านของเรานะคะ คุณแม่ก็เอาอาหารให้ลูกๆหมดละพี่ก็สำรวจลูกๆหมดแล้วอาหารน้องเมตตาน้ำ
ฮัลโหล
พ้นทุกข์กับตากับน้องมุทิตาก็อาหารเต็มแล้ว
ทำไมมืดจังอะ
หนูต้องปิดไฟพ่อ พ่อรู้ไหมแมงมันนักขนาดอะพ่อบอกต้องเปิด
เปิดฝั่งนู้น
บอ มันไปมันนักขนาดพ่อ ปิดก่อนให้มันสักพักก่อนมันยังค่ำอยู่ ตอนนี้นะคะเราสองคนตายายก็ได้มาถึงรถบ้านแล้วนะคะทุกคน นี่ เปิดไฟก่อนเพราะว่า ตอนไปทำงานนะคะไม่ได้เปิดไปบ้านนะคะไม่ได้เปิดไฟเอาไว้ เมื่อเช้าคุณแม่นะคะก็ตื่นขึ้นมานะคะก่อนที่จะไปบ้านหลังนู้นนะคะก็ พับเก็บที่นอนเรียบร้อยนะคะทุกคน เดี๋ยวเปิดไฟตรงนี้ให้ทุกคนดูก่อนว่าเป็นไงนี่มีไฟหัวเตียงด้วยนะ มีใครจำได้หรือเปล่าล่ะคะนี่ไฟหัวเตียงก็มี เนี่ยพอเอาผ้าปูที่นอนออกหรือว่าเอาผ้าห่มออกจาก ที่นอนนะคะมันก็พื้นมันก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ เป็นพื้นผ้ายางเอ้ยเขาเรียกผ้าอะไรไม่รู้เนี่ยเขาเรียกหนังอะไรไม่รู้ทุกคนนี่ ซึ่งเย็บกับเบาะนะคะ นอนแบบนี้ก็ได้ค่ะหรือว่าถ้าเราไม่อยากนอนแบบนี้เราก็เอาสามารถเอาผ้าห่มหรือเอาผ้าปูที่นอนนะคะปูลงไปอีกทีหนึ่งก็ได้ค่ะ ช่วงนี้นะคะก็ต้องมานอนนะคะตรงนี้นะคะอย่างที่คุณแม่บอกแหละเพื่อเราจะได้ทำงานสะดวกนะ เดี๋ยว รอคุณพ่อก่อนค่ะคุณพ่อเขาอยู่ข้างล่างนะคะ เขา อ้าวขึ้นมาแล้วจ๊ะเอ
<laughs>
คันหน้าอยู่ไหน
หันห้าวิ่งเข้าไปในนู่น
อ๋อเหรอระวังเขาออกถนนนะ ทุกคนเราเอาขันห้ามาด้วยนะ ขันห้าเนี่ยเอาใส่กระสอบมา <laughs> ไม่ใช่ค่ะใส่กระเป๋าอันนี้มานะคะแล้วก็เสร็จนะคะเอาเสื้อเนี้ยคลุมอีกทีนึงเพราะว่ากลัวเขาจะจำได้ค่ะว่าเขามายังไงค่ะเดี๋ยวเกิดเรากลับไปอยู่ที่บ้านใช่ไหม
ครับ
เกิดเขานึกว่าอยากจะมาที่นี่แล้วเขามานะคะ
เขาลากมา
ขนาดที่สวนเจ๊ทุกคนไกลไม่ไกลนะ เขายังสามารถไปเองได้อะทุกคน2 ครั้ง 3 ครั้งอ่ะ
เขาเก่ง
ก็เลยกันไว้ก่อนค่ะก็คือเอาเสื้อเนี่ยคลุมไว้นะคะ ปิดช่องนะคะไม่ให้เขามองเห็นนะคะตอนที่มา แล้วเดี๋ยวจะกินข้าวเพราะเอานี้ไปทิ้งหน่อยขยะเพราะเมื่อเช้าหนูเก็บนะ เอาไปใส่ถุงดำให้กำสุมาเตะ คนเดี๋ยวรีวิวกับข้าวอ่ะ กับข้าวเย็นของเราสองคนตายายนะคะ แล้วก็มีข้าวเหนียว นี่ นี่เป็นแกงนะคะ ตั้งแต่ เมื่อวานนะทุกคนเมื่อวานตอนเย็น แกงปีนะคะ ไม่ได้รีวิวตอนทำให้ทุกคนดูนะ นี่เป็นแกงปีใส่ไก่นะคะ ใส่อกไก่ อกไก่ที่ FC คุณเป็ดนะคะ ส่งมาให้น้องหมาแล้วเราก็ เอามาแกงนะคะ กิน <laughs> แย่งน้องหมากินนะ เอามาแกงใส่ปีนะคะ อกไก่ ปีก็ไปเอามาจากสวนเจ๊ค่ะ เยอะเลยทุกคน น่าจะประมาณนู่นอ่ะ 2-3 หัวนู่นแหละทุกคน จริงๆอ่ะเต็มหม้อเลยนะคะแต่นี่คือกินไปหลายหลายมื้อเลยเหลือแค่นี้ เดี๋ยวคุณแม่นะคะ จะตักใส่ถ้วยนี้ แล้วก็เดี๋ยวไปกางนะคะ โต๊ะกินข้าวตรงนี้นะคะ แล้วก็เสร็จก็เดี๋ยวจะนั่งกินข้าวกับคุณพ่อนะคะ กินไปก่อนค่ะทุกคนเอ้ยชีวิตสุขบ้างทุกข์บ้างนะคะ เป็นธรรมดา จะเอาแต่สุขอย่างเดียวไม่เอาทุกข์ก็ไม่ได้นะ ชีวิตเราเนี่ยมันเป็นสัจธรรม มีสุขก็ต้องมีทุกข์นะคะ มีสมหวังก็ต้องมีผิดหวังเป็นธรรมดา เราอยู่ภายใต้กฎของธรรมชาติ อยู่ภายใต้สัจจะความจริงนะคะ ตามคำสอนขององค์สัมมาสัมพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าตรัสรู้จาก ธรรมชาตินี่แหละทุกคน แล้วก็เอามาบอกมาสอนเรานะ ให้เราตื่นรู้นะ หมดเลยวันนี้ ถ้าไม่หมดก็กินไม่ได้ละทุกคน มันจะเสีย บูดแน่นอน เรียบร้อย เดี๋ยวรอให้คุณพ่อนะคะ มากางโต๊ะตรงนี้ให้ทุกคน โต๊ะกินข้าว เดี๋ยวก็ค่อยเอาไปวางนะคะ ข้าวเหนียวไปซื้อมา น่าจะประมาณ20 บาท มาเลยค่ะ ได้เวลากางโต๊ะกินข้าวแล้วค่ะท่านผู้ชมที่เคารพรัก ของคุณแม่กับคุณพ่อนะคะ ของครอบครัวรถบ้านเคลื่อนที่ Family on Tour ตอนนี้ขันห้านะคะ เขาลงไปข้างล่างนะคะ ทุกคน คุณพ่อบอกว่าเดี๋ยวจะลงไปดู เขาน่าจะไปสำรวจนั่นแหละ
มา
โต๊ะกินข้าวของเราไหนรีวิวการนั่งให้ดูสิ
มา
เป็นไง โอเคใช่ไหม
มาเลย โอเคเลย
ไป เดี๋ยวเอากับข้าวไปวาง ข้าวแรงเด้อข้าวแรง อ่ะพ่อ
แกงปีเมื่อไหร่เนี่ย
แกงปีตั้งแต่เมื่อวานไง ข้าวนึ่งข้าวนึ่งกินง่ายๆเฮามันคนบ้านๆ
วันนี้กินแค่นี้พอ
เห็นไหมทุกคนโต๊ะกินข้าวของเรานะคะ แบบว่า ดีงามมากเลยได้ใช้งานสักทีหนึ่งทำมากี่เดือนแล้วนะเพิ่งได้ใช้เนี่ย
หลายเดือนแล้วครับ เพิ่งได้ใช้ครับ
คือสามารถพับเป็นอย่างนี้ก็ได้นะคะพับ
ครับ
ข้างล่างเนี่ยสามารถกางอย่างนี้ก็ได้พับอย่างนี้ก็ได้ค่ะ คุณพ่อกินให้ดูก่อน
โอ
ยัง้ดีไหม
ย
บูดหรือยัง
เหมาะเหมาะเหมาะ อุ่นไว้หลายวันแล้วเนี่ยหลายคาบเนี่ย
โอเค อันนี้มีอาหารเสริมนิดหน่อยนะอาหารว่างอะ กล้วยอันนี้เขาบอกว่ากล้วยสวนของเขาเองนะเนี่ย
เหรอ
25 บาท ซื้อไปเห็นแล้วมันงามดีก็เลยซื้อมา มาทุกคนเดี๋ยวกินข้าวกันค่ะ กินด้วยกัน มาพ่อโอ้โห พ่อหันหลังให้ท่านผู้ชมมันจะดีเหรอ พ่อ
ทำไมตั้งกล้องเนี่ย
มันแบตมันหมดอ่ะ แบตมันหมด ถ้ารอแบต นี่นะมันก็คือไม่ได้ถ่ายตอนกินข้าวอ่ะ ดีมากดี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 มาค่ะท่านผู้ชมมากินข้าวกับเราสองคนตายายกันนะคะ เมื่อกี้ขันห้านะคะทุกคนเขาลงไปข้างล่างใช่ไหมคะเสร็จแล้วเขาก็ขึ้นมา เขาเหมือนยังกล้ากลัวอยู่เขาไม่กล้าแบบว่าลงไปแบบนานอ่ะ
เนาะ
เนาะ เมื่อกี้เขาขึ้นมาเสร็จแล้วเขาลงไปอีกแล้ว
แกงปี2 วันแล้วลำขนาด
อร่อยค่ะ
แกงเองกินเอง โอ้โอ้ นานๆแกงทีอร่อย
แก่แล้วทุกคนเอ้ยเวลากิน กำลังพูดถึงความแก่เมื่อกี้โทรศัพท์ตกดังโป๊ะ ขาตั้งกล้องมันไม่ดีละ แก่แล้วทุกคนเวลากินอะไรอ่ะ เป็นน้ำแกงอ่ะชอบสำลักอ่ะ ตอนนี้เราสองคนตายายอาบน้ำมาแล้วค่ะ อาบน้ำมาจากที่บ้าน น้องเซนกับแฟนของเขาก็อยู่ที่บ้านหลังนู้นนะคะ เขาก็หากินหาอะไรของเขาอ่ะเขาโตแล้วทุกคน เด็กอ่ะนะคะ บางอย่างต้องปล่อยให้เขาหัดเรียนรู้แล้วก็ใช้ชีวิตเองนะทุกคน เขาจะได้มีประสบการณ์ เดี๋ยวทำอะไรอะไรเสร็จนะคะ ก็จะพาเขาไปเที่ยวบ้างนะคะ แล้วก็พาไป ปฏิบัติธรรมด้วยนะคะ พาไปทำบุญทำทานอะไรเงี้ยค่ะ คุณแม่ก็คุยกับน้องเซนไว้แล้วว่า ตอนนี้เรา ยุ่งๆนะ แต่ถ้าอะไรมันเข้าเนื้อเข้ารูปเข้ารอยอ่ะก็
ข้าวเนื้อข้าวหนัง
นั่นแหละ ก็จะพาไป นั่งสมาธิในป่านะ พาไปปฏิบัติธรรมนะลูกนะ ไปทำบุญทำทานสร้างบารมีนะ ก็สอนเขาคุยกับเขา เขาก็บอกว่าเขาเตรียมใจมาแล้ว <laughs> ลูกสาวก็เหมือนกันทุกคน ลูกสาวจะมาวันที่ 20อ่ะ คุณแม่ก็บอกว่าลูกรู้ไหมลูกมาแล้วลูกจะเป็นยังไง ลูกก็บอกว่าเตรียมใจไว้แล้วอ่ะ เห็นไหมแก่แล้วเหมือนกัน เฒ่า อากาศแบบนี้คือเฒ่า
อืม ไม่ใช่ เขาเรียกว่าเกิดนาน
นี่เอาไปเอา อกไก่ไหนมาเนี่ย สารภาพมาซะดีๆ
ขโมยของอาตามา
สารภาพกับ FC เลย คุณเป็ดเลย
ขโมยของเมตตามา
ของน้องหมาน้องแมว
ใช่เอามาแกงใส่ปีอะครับ ชิ้นหนึ่งครับ
ตรงนี้ทำอะไรหลายอย่างค่ะ เงินมันช็อตอะทุกคน ก็เลยต้องแย่งน้องหมากินนะ โปรทำรั้วยังมีอยู่นะทุกคน ซื้อ1โลแถม4ขวดนะคะ ใครมีอาการปวดเมื่อยตามร่างกาย เป็นโรคผิวหนังนะ ใช้อะไรไม่ดีใช้อะไรไม่ตอบโจทย์นะคะ เอาโปรทำรั้วไปเลยค่ะ1โลแถม4ขวด
ครับ
ทำพวกนี้ก็ใช้เงินเยอะนะคะทุกคน คุณแม่ก็เป็นหนี้นะ ไม่ใช่ว่าทำร้านขายของนะ ไม่ใช่ว่ามีตังค์นะทุกคน เป็นหนี้นะ เดี๋ยวถ้าอะไรดีขึ้นก็ต้องใช้หนี้เขานะคะ ทุกคนอย่าเข้าใจผิดนะว่าเรามีตังค์นะ
มันเป็นหนี้
เรา เป็นหนี้นะคะ เราต้องใช้หนี้เขาเฉย ต้องใช้หนี้นะคะ
เป็นหนี้ก็ต้องชดใช้
นี่คือความรับผิดชอบนะทุกคน ถ้วยมันใหญ่แต่เนาะ
มันเต่ง
เออตัว
กล้วยน้ำว้ามันเต่งมันอ้วนอ่ะ
อ้วนมากเลยอ่ะพันธุ์อะไรอย่างเนี้ยวะ
น้ำว้าเราเนี่ย
เหรอทำไมมันใหญ่อ่ะ ทุกคนดู นี่มัน
สมบูรณ์แม่
ไม่ใช่ใหญ่ธรรมดามันโคตรใหญ่อ่ะ
มันสมบูรณ์ แต่อร่อยมันสู้แกงปีพ่อไม่ได้หรอก
ได้กับ
เพราะ ข้า2 วันนะ
ถ้า5 วันแล้วจะยก ถ้า5 วันนี่ฟองขึ้นฟ่องเลยนะ
มันใส่ตู้เย็นหรอ ใส่ตู้เย็นแล้วเขาก็อุ่นเนาะ ลำ ข้าวแกงเมืองอร่อยครับ
เราใส่ อกไก่ใส่ปี เครื่องมันก็จะมีพริกกระเทียม หอมแดง กะปิปลาร้า
ข่าตะไคร้กะปิปลาร้าครับ
นี่มาก
ปลาร้านี่ขาดไม่ได้เลย เอาให้หมดครับเนี่ย
ดึกๆมานะคะก็ รถก็ไม่ค่อยวิ่งละเนาะ
ครับ
เงียบ
สัก4 ทุ่ม
คือคนที่เนี่ยมันหนาวมากเลยนะ
อากาศเย็นครับ
ที่เนี่ยหนาวนอนกลางคืนนี่คือหนาวเย็น ค่ะทุกคนตอนนี้นะคะคุณแม่กับคุณพ่อนะคะก็ได้นั่งสมาธิกันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะตอนแรกนะคะทุกคนคือเราสวดมนต์กันข้างบนใช่ไหมคะแล้วเสร็จปุ๊บเราก็ลงมานั่งสมาธิข้างล่างเพราะว่าข้างบนอ่ะนั่งสมาธิไม่ได้เพราะว่า หลังคามันติดหัวค่ะทุกคนแล้วเวลานั่งสมาธิเนี่ยมันต้องก้มคออย่างเงี้ยนะคะซึ่งมันจะปวดคอนะคะ ก็เลยลงมานั่งข้างล่างอันนี้ก็ สวดมนต์นั่งสมาธิเสร็จแล้วก็เดี๋ยวจะขึ้นไปนอนแต่ว่าแพนกล้องไปดู ลูกขันห้าก่อน นี่ เขานอนอันนี้หาวชูหาวชูทุกคนเห็นไหมนะพ่อ นี่หาวชูนะคะ
ดำมืดเลย
ใช่ นะทุกคน นี่ ขออนุญาตนะคะนี่ทุกคน ปิดผ้าม่านนะคะตอนนอนนะคะก็ปิดผ้าม่าน หรือจะเปิดก็ได้เปิดนะพ่อเนาะ
เปิดเลยครับ
อุ้ย ฝนตกก่อนท่านผู้ชม แล้วรถเราเป็นยังไงจะติดลมไหมเนี่ยพ่อ
ก็ไม่เป็นไรหรอกครับ
ทำไม
มันถ้ามันหล่มก็หล่มไปแล้ว
แล้วสรุปแล้วหลมไหม
ไม่หล่มครับ
ไม่หลมเนาะโอเคคุณพ่อการันตีนะคะทุกคน แต่ถ้าสมมติมันหล่มก็ท่านผู้ชมก็จะได้เห็นคลิปแล้วแหละค่ะว่านะรถติดลมช่วยด้วยช่วยด้วยนะคะ เป็นพยานนะคะทุกคน คุณพ่อบอกไม่ติดลมแต่คุณแม่คิดว่าติดนะคะ <laughs> โอเคมาฝนก็ตกเรามาหลับกันดีกว่าพ่อไหม
ครับ
โอเคค่ะท่านผู้ชมสำหรับ คืนนี้นะคะราตรีสวัสดิ์นะคะ ทางโลกทางธรรมเราก็ได้ทำหน้าที่โดยสมบูรณ์แล้วตอนนี้เราก็ ได้เวลาที่จะต้องพักสังขารแล้วค่ะมาก็ราตรีสวัสดิ์ท่านผู้ชมนะ
ครับราตรีสวัสดิ์นะครับ
บอกคันห้าด้วย
ขันห้าราตรีสวัสดิ์ครับ
บอกคันห้า
FC ลูกหน่อย แน่ดูทำหน้าแบ๊วเลยลูก
ไปโอเค
ไป นอนโอเค